ผู้กายเห็น เก้าหนึ่งสามตรงกับเลขปิงปองอ่าหลายคนนึงก็เห็นเก้าสองสองเก้า นะครับผมนี่คือ คือสถานที่บ่อพันขันปูผ่านเพิ่น ให้สุขให้ลาบ นะครับผมมื้อนี้เจ้าภาพใหญ่เพิ่นได้นำ กองเหย้ามาถวย ถวายปูพานปูวงเนาะณสถานที่ บ่อพันขันพี่น้อง ตำบลบ่อพันขันอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์เก่าแก่ มาหลายร้อยหลายพันปีนะครับอ่าน้องอ่าเมื่อนี้ครับ วันนี้วันพุธวันพุธที่สิบ กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ครับพี่น้องนี่แหละครับผมภูผ่านเนาะ อ่าเป็นว่า ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่นะครับเออ อะไรนะห้า ห้าหกบ่
เก่าบ่
ห้าเก้าเหรอ ห้าเก้าสาม ห้าเก้าสามพี่น้อง นี่แหละ เป็นว่าบ่เสือกับยาลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงนะครับผม น้องนี่ครับผมอ่า ฮะ
เอาเอาเดี๋ยวก็ลง
เออห้า
ตามนั่นละ
ห้าเก้าสาม ครับผมห้าเก้าสามพี่น้องเลขลูกหลาน ผู้พานเพิ่นได้มาจุด ธูปธูปเสียงโชคเสียงดวงเนาะ ขอบคุณคณะกองเหย้า จากบ้านคือโพดหมู่ที่ สองพี่น้อง อ่า ขอบคุณเจ้าภาพเพิ่นกันแล้วกันเนาะพวกเราเออ โอเคนะครับขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้องนะครับ สิบหก กรกฎาคมสองห้าหกเจ็ดพี่น้องขอให้สุขให้หมานร่ำรวยร่ำรวยทุกๆคนนะครับผมขอบคุณครับผมสวัสดีครับ